สุดท้ายครับท่านนายก ท่านนายกบอกว่าจะเร่งคืนความปกติให้กับสังคม ณ ปัจจุบันนี้สังคมไทยปกติหรือยังแล้วก็การใช้ชีวิตของท่านนายก กลับเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนเดิมหรือยังครับ
ยังแหละครับผมต้องยอมรับว่ายังนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะฮะพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดราชการเปิดนะครับผมกลับไปทำเนียบ
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีการ ย้ายสชนะฮะไปอยู่บริเวณใกล้เคียงทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็ ก็ปกติระดับหนึ่งแต่เคอร์ฟิว ร่นเวลามาหน่อย
ครับ
นะครับพรกยังใช้อยู่นะครับก็จะทำไปโดยลำดับ นะครับผมก็คิดว่า สำหรับการเป็นปกติของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ น่าจะเริ่มชัดเจนขึ้นในสัปดาห์หน้า นะครับสำหรับตัวผมนี่ก็พูดตรงๆนะครับว่า ก็คงไม่ง่ายแหละครับที่จะมีชีวิตอยู่อย่างปกติเพราะว่าผมก็ทราบว่าเป้าหมายทางการเมืองของหลายๆฝ่ายคืออะไร ก็เป็นเรื่องที่ ผมต้องยอมรับ
ครับ
ข้อเท็จจริงอันนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นอาสาสมัครที่เข้ามาทำงานการเมืองครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ครอบครัวเคยขอร้องไหมครับว่า ให้เลิกเล่นการเมือง
ครอบครัวผมเนี่ยไม่ได้อยากให้ผมเล่นการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
นะอันนี้พูดตรงไปตรงมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขา ได้ย้ำและก็ผมประทับใจมากในช่วงเหตุการณ์ก็คือว่า เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยแม้เขาไม่อยากให้อยู่เนี่ย ช่วงที่อยู่ ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองส่วนอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับ
สุดท้ายครับท่านนายก รัฐบาลและสังคมไทยเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมว่ามีหลายเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ นะครับผมคิดว่าในแผนปรองดอง ในแผนฟื้นฟู สิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องทำให้ได้มากที่สุดก็คือการมีส่วนร่วม และก็สร้างกระบวนการเรียนรู้ ผมคิดว่าวันนี้คงไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะบอกประชาชนสื่อมวลชนจะบอกกับประชาชนว่าต้องเรียนรู้อย่างนั้นอย่างนี้ ผมคิดว่าเมื่อเราเข้าสู่กระบวนการปรองดองทำงานด้วยกันเราจะเรียนรู้ร่วมกัน
ครับต้องกราบขอบคุณท่านนายก ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือมุมมองของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟู ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับรวมไปถึงการฟื้นฟูประเทศนะครับรวมไปถึงมุมมองทางการเมืองด้วยครับวันนี้ผมและท่านนายกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ